การในวันนี้ค่ะเราขอส่งท้ายกันด้วยความสวยในชุดเจ้าสาวของหยาด หยาดทิพย์ ราชปาลค่ะที่ใส่เข้าฉากในละครเรื่องชื่นชีวานาวีค่ะสำหรับวันนี้เวลาของรายการ Live New Life สยามดาราหมดลงแล้วกลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้ทางช่อง Star Soccer TV DTV 51 และทางช่องสยามกีฬาทีวี True Vision 69 หรือรับชมย้อนหลังได้ทาง www.siamdara.com ค่ะวันนี้มิเชลและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ